สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ปลาซาบะมาค่ะ หางจะแหว่งไว้ด้วยค่ะ มีคนซิมเนาะค่ะเนาะ พอดีว่าจะเฮ็ดน้ำพริกเนาะค่ะ แล้วก็หั่นหอมไว้ละค่ะ หั่นหอมไว้แล้ว จะเฮ็ดน้ำพริกเนาะค่ะ น้ำพริกผัดไว้กินไหมค่ะ ปลาก็อบสุกเรียบร้อยแล้วก็จะมาแกะเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาแกะเนื้อปลากันก่อนเนาะค่ะ ค่ะ เนื้อปลาก็แกะเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีเป็น จะใส่เป็นหอมหัวใหญ่เนาะค่ะ หั่นสับละเอียดเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีพริกป่นค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระเทียม กระเทียมเจียวแบบสำเร็จเด้ค่ะ ซื้อมาแต่ร้านเอเชียแต่โดนแล้วเนาะค่ะ เป็นกระเทียมเจียวสำเร็จค่ะ แล้วก็มีเป็นน้ำมะขามเนาะค่ะ น้ำมะขามแล้วก็น้ำปลาร้าเนาะค่ะ หลักๆเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้เนาะค่ะ ส่วนผสมต่างๆค่ะ แล้วก็มาใส่น้ำมันก่อนเนาะค่ะ จะผัดหัวหอมก่อนเด้อค่ะ พอดีว่านี่ก็เป็นหอมหอมแขกด้วยค่ะ มันเหลือก็เลยหั่นใส่ไปนำกันเลยเนาะค่ะ เหลือจากใส่เอ่อ กับข้าวมื้อเว้นค่ะ เหลืออยู่ก็เลยใส่ไปนำกันเลยค่ะ พอหอมสุกก็ใส่ปลาที่เราแกะไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะมาปรุงกันเลยเนาะค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลไปก่อนเนาะค่ะ ช้อนครึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าจะให้มันออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าเนาะค่ะ ผงนัวเนาะค่ะ ใส่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะมาใส่พริกป่นกันเลยเนาะค่ะ ไผมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะ ไผมักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยเด้อค่ะพริกป่น แล้วก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยหนึ่งเด้อค่ะ ซิมเบิ่งค่ะว่ามักรสชาติใดเนาะค่ะ มัก มักแบบเปรี้ยวนำหวานนำจั่งซี้ก็ปรุงเอาตามชอบเลยเนาะค่ะ แต่ข้อยจะมักออกเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆจั่งซี้เนาะ เรียบร้อยจ้า สุกแล้วค่ะ อันนี้ก็แห้งดีแล้วเนาะค่ะ ซิมแล้วพอดีแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สเลยเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำพริกแห้งดีแล้วไหมค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เสร็จแล้วจ้า ค่ะ หลังจากผัดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเทใส่ถาดเนาะค่ะ เทใส่ถาดพักไว้ให้เย็นเนาะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเอาใส่กระปุกแล้วเข้าตู้เย็นไว้กินเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ปลาซาบะสองตัวก็ได้อยู่ประมาณสองกระปุกใหญ่ๆอยู่ค่ะ นี่เนาะค่ะ เป็นอันเรียบร้อยเนาะค่ะ น้ำพริกปลาทูผัดเนาะค่ะ แต่ว่าไม่บ่มีปลาทูค่ะก็ใส่เป็นปลาซาบะแทนเนาะค่ะ เพราะว่าปลาซาบะกับปลาทูนี่รสชาติเดียวกันเลยค่ะทุกคน รสชาติแบบเดียวกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเนาะค่ะ ค่ะ เป็นจังไดก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับน้ำพริกเนาะค่ะก็เฮ็ดง่ายๆค่ะ สูตรฉบับครัวคนอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเฮ็ดก็บ่ได้พิถีพิถันอิหยังหลายหรอกค่ะ จริงๆก็อยากใส่เป็นปลาทูแต่ว่าบ่มีปลาทูเนาะค่ะเพราะว่าอยู่นี่บอกเลยว่าหาปลาทูยากแฮงค่ะแล้วก็แต่ว่าปลาปลาซาบะนี่จะมีตลอดค่ะล่ะเวลาเราเฮ็ดน้ำพริกนะคะเอ่อปลาซาบะกับรสชาติเวลาเฮ็ดออกมาแล้วรสชาติคือปลาทูเลยค่ะบ่ต่างกันหลายเนาะค่ะเนาะกะเฮ็ดกินกะดัดแป้งเอาอันใดหรือไผบ่มีปลาซาบะกับใส่ปลาหยังก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเนาะค่ะเนาะค่ะสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มือใหม่สร้างช่องเลยเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสุผู้สุคนอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ